นะคะก็เตรียมส่งครีมนวดสยามไพพัฒน์ให้กับลูกค้านะคะก็ไปสองบ้านนะคะ นี่ใช้ดีบอกต่อนะคะ ครีมนวดสยามไพพัฒน์นะคะ เป็นสูตรใช้ดมทานะคะ ปวดตรงไหนทาตรงนั้นได้เลย เช่น ปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับนะคะสะบัดจม ปวดหลังปวดเอว ปวดหัวเข่านะคะ ปวดตรงไหนทาตรงนั้นได้เลยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆนะคะ ถ้าเราเปิดใจลองทา สยามไพพัฒน์ดูนะคะ แล้วมันจะช่วยบรรเทาอาการได้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ลองใช้นะคะ ก็เลยอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหาครีมนวดแก้ปวดเมื่อยนะคะ เอาเปิดใจลองไปใช้ดูนะคะ ว่ามันดีมากๆเลยนะคะ นี่โดยเฉพาะ คนที่ทำงานหนักเยอะนะคะ ปวดตามหัวไมเกรนนอนไม่หลับอย่างนี้เอาไปทาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกินนะคะ สูตรดมดมลึกๆนะคะ ดมทานะคะ แค่นี้ก็ช่วยบรรเทาอะไรบรรเทาอาการปวดเมื่อยของเราได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจนะคะ เป็นลูกค้าที่ใช้มาตลอดนะคะ ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็อยากมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังจะไปส่งครีมนวดแก้ปวดเมื่อยสยามไพพัฒน์นี่เองใช้ดีบอกต่อค่ะ บ๊ายบาย